ทำอะไรเนี่ย บอส รู้ไหมว่ามันขายได้ตั้งห้าสตางค์เลยนะ ทำไมทิ้งไปง่ายๆแบบนี้
บอสเรานี่เขาประหยัดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เนี่ยนะประหยัด ขี้เหนียวสิไม่ว่า
เดี๋ยว จะไปตลาดใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
พอดีเลย ไปด้วยสิ
เออแต่คุณคีมีรถส่วนตัวไม่ใช่เหรอคะ
ขับรถมันเปลืองอ่ะ น้ำมันมันแพง ไปด้วยกันนั่นแหละ ไป
อ๋อได้ค่ะ
นี่ทำอะไรกันอ่ะ
เขาน่าจะมาขายเครื่องเขียนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวรีบลงไปค่ะ
ปากกาดูน่าใช้ดีอ่ะ เท่าไหร่
สิบบาทจ้ะ
เอาสองอันละกัน นี่มีแบงค์ยี่สิบไหม ปากกาใหม่ละ
พ่อคะพอดีบอสที่บริษัทหยีเขาประหยัดมากเลยอะค่ารักษาพยาบาลแม่หยีคงขอยืมเขาไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหยีหาทางอื่นเอา
ไม่ต้องห่วงลูกเอ้ย เรื่องเงินน่ะ เดี๋ยวพ่อหาเอง ลูกตั้งใจทำงานก็พอ
พ่อเกษียณมาตั้งนานแล้วจะไปหาวิธีอื่นมาจากไหนญาติเราก็ถามมาหมดแล้วอะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหยีลองดูอีกทีนึง
ไม่เคยเจอใครขี้เหนียวแบบนี้เลยเว้ย
เป็นไรไปอู
หยีบอกเขาเกินไปไหมอ่ะหาอูตั้งเดือนสองพันบอกเดือนถ้าอูมาสายแต่ว่าเดือนเนี้ยก็มาตรงเวลาแล้วนะแต่ก็ยังโดนอ่ะอูว่าบอกเขาต้องขาดเงินมากๆแน่เลยอ่ะ หักเงินในพนักงานขนาดเนี้ย
ว่ายังไง ตกใจหมด
คุณคิม
มีอะไรพูดมา
เออคือ เดือนหน้าแม่หยีต้องเข้าผ่าตัดอะค่ะหยีขอยืมเงินคุณคิมสักสองแสนได้ไหมคะ แต่คุณคิมไม่ต้องกังวลนะคะสามารถหักเงินนี้จากเงินเดือนหยีได้เลยหรือไม่ก็ให้หยีเขียนสัญญายืมเงินก็ได้ค่ะ
เธอทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วนะ
เออ จะครึ่งปีแล้วค่ะ
ครึ่งปี แค่ครึ่งปีเธอก็มาขอยืมเงินกันแล้วเหรอ แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ไงอ่ะ ที่นี่อ่ะไม่ใช่มูลนิธินะ
แต่ว่าหยีไม่มีวิธีช่วยแม่เราจริงๆนะคะคุณคิมหยีขอร้องเถอะค่ะ
ถ้าไม่มีวิธีอ่ะก็อย่าทำอะไรเกินตัว สองแสนเลยนะ ฉันว่าก็ไม่ต้องรักษาไปเลยแล้วกัน
คุณครีมถ้าคุณครีมไม่อยากให้หยียืมเงินน่ะคุณครีมบอกหยีตรงๆก็ได้นะคะแต่ช่วยให้เกียรติกันหน่อยเถอะค่ะนั่นคุณแม่ของหยีนะคะต่อให้หยีต้องแลกด้วยชีวิตอ่ะหยีก็จะช่วยท่านให้ได้
ฉันให้เธอห้าแสน ผ่าตัดอะสองแสนมันไม่พอหรอก ฉันให้เธอยืมห้าแสน แล้วฉันก็เชื่อใจเธอ ไม่ต้องทำสัญญาอะไรก็ได้
จริงเหรอคะคุณครีม หยีขอบคุณมากจริงๆนะคะคุณครีม
แต่ว่า เธอคงต้องทำงานที่นี่อีกนานเลยล่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะให้หยีทำนานแค่ไหนก็ได้เลยค่ะคุณครีม หยีต้องขอบคุณและก็ขอโทษคุณครีมจริงๆนะคะก่อนหน้านี้หยีคิดว่า คุณครีม
คิดว่าฉันเป็นคนขี้เหนียวอะเหรอ ป้าคะ
คุณครีมทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ อันนี้เป็นขวดที่ทางออฟฟิศเขาทิ้งไว้อะค่ะ มันไม่มีที่จะเก็บพิมก็เลยเอามาให้คุณป้า
คุณครีมงานยุ่งแค่ไหนก็ไม่เคยลืมมาให้ป้าตลอด ป้าขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้าเล็กน้อย เดี๋ยวพิมไปประชุมต่อ ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะแพลวคะ ในนี้มีเงินอยู่ สี่พัน บาท ฝากไปให้พ่อแม่อู๋ด้วยนะคะ บอกว่าอู๋เขาฝากมา
ทำไมคุณครีม
อู๋เขาเป็นคนกตัญญูนะคะ แต่ว่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากเลย ถ้าไม่หักไว้ในเงินเดือนเขาแล้วก็คงไม่เหลือถึงที่บ้านหรอกค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ถ้าฉันไม่ขี้เหนียวอ่ะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา เจ้านายอย่างฉันจะช่วยพวกเธอได้ยังไงอ่ะ เงินน่ะหัดเก็บแบ่งใช้บ้างนะ เวลาเกิดเหตุการณ์จำเป็นอ่ะจะได้เอามาใช้
ขอบคุณค่ะคุณคิมหยีจะจำที่คุณคิมบอกไว้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ตอนนี้หยีขอเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ก่อนนะคะ
เกือบโดนจับได้ซะแล้ว